ผิวเด็กบอบบาง แพ้ระคายเคืองง่าย สูญเสียความชุ่มชื่นได้ง่าย ถ้าปล่อยให้ผิวลูกแห้ง ปัญหาผื่นปัญหาผิวจะมาเยือน วิธีการดูแลนะคะ ปกป้องผิวลูกง่าย ๆ เลยนะก็คือทาโลชั่นให้ลูกไว้ตั้งแต่ลูกเกิดเลยค่ะ คุณแม่ถามมาบอกว่าลูกเป็น G6PD ใช้โลชั่นเด็กคินดี้แบบนี้ได้ไหม สามารถใช้ได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะโลชั่นเด็กคินดี้ตัวนี้นะคะเนาะอ่อนโยนปลอดภัยผ่านการทดสอบนะคะ Dermatological Test นะคะให้คุณแม่มั่นใจว่าสามารถใช้ได้อย่างผิวบอบบางเช่นผิวลูกน้อยนะคะ ทารกแรกเกิดใช้ได้เลยค่ะ ดูแลทาหน้าทาตัวลูกได้เลยนะคะมี2สูตรนะ สีเขียวนะคะ ก็จะเป็นเนื้อ silky โลชั่นนะคะเนาะทาแล้วซึมไวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมาะกับผิวนะคะ ที่ไม่มีปัญหาผิวใดเอ่ยเลยนะเติมความชุ่มชื่นชุ่มใจนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อที่หนักขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเช่นเดียวกันทาแล้วซึมไวนะวันนี้จะช่วยเติมความชุ่มชื่นยาวนาน 48 ชั่วโมงนะคะ จะเหมาะกับเด็กนะคะ ที่มีปัญหาผิวแห้งผิวลอกนะคะ หรือว่าทาช่วงตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าทาตอนที่นอนในห้องแอร์ก็จะเติมความชุ่มชื่นได้ดีมาก โลชั่นทาผิวของเด็กคินดี้นะคะ ไม่มีน้ำหอมนะคะ เด็กทารกแรกเกิดใช้ได้ลูกที่เป็น G6PD ก็สามารถใช้ได้พิกัดจิ้มได้เลยนะตะกร้าด้านล่างคลิปค่ะ